กาปาลาตาลามากาซาลาตาลาตาตา
แบมแบมเบ๊เบ๊
ตา
เบ๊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 
กาซาลาตามาปากาซา เปซาลา มามา มาชา ไม่มีวันจะทำอะไรของหยุดอะไรพวกนี้ทุกคนก็รู้จะทำสองช่องในช็อตก็รู้ไง คือ จะทำอะไรก็รู้ไหม มันคือ ช่องนี้แล้วก็ช่องอื่น ใน10 ขวบเย่ เย่ผมจะทำช่อง YouTube สองช่องเลย แบบมันคือแบบเกมแบบนี้มันคือแบบ คน แบบไหนก็แบบนั้นแบบนี้ก็แบบนี้แบบนั้นก็แบบนั้นแบบนู้นก็แบบนู้นอะไรก็แบบ ของอะไรนั้นเลย เรื่องอะไรมันคือเรื่องมันเลยเรื่องอะไรมันก็คือเรื่องมันเลยเรื่องของผมมันก็เรื่องของผมเรื่อง YouTube ช่องไงครับผมทุกคนก็รู้ไหมครับ ตาตาลักตาตาละตาละตาตา ตาตาตาทุกคนก็รู้ตาตาตาทุกคนก็รู้ ตาตาตาเพราะในช็อตตาตาตาเพราะในช็อตอะไรก็รู้ไหมครับพ่อ ยอ อะไรก็รู้ทุกคนก็รู้อะไรก็เหมือนกันหมดที่ผม ร้องเพลงใน แบบเนี้ยครับผม ทุกคนได้ยินไหมครับผม ถ้าไม่ได้ยินก็ฟังใหม่เพลงนี้ครับผม ถ้า พี่น้อง หรือใครกรีดก็ดู อีกครับผม พอใครดูก็ดูครับผมอะไรก็ดูอีกครับผมพอมีเสียงพอรำคาญครับผม
พอรำคาญอ่ะ
ได้ยินไม่ได้ยิน ก็ พอไม่ได้ยินก็ เอาใหม่พอได้ยินก็ไม่เอาใหม่ นะครับ ตาตาตาดีดาดีตาตาตาดีตาดีดาดาดาตาตาตา ตา ตา ตา